มีผ้างามๆอยู่ในมือก็อยากให้คุณเห็นกันทุกมุมเหมือนที่ครูรินได้สัมผัสผืนจริงนะคะ ผ้าผืนนี้ขอเล่าที่มาและที่ไปก่อนนะคะ เป็นฝีมือการทอของป้าเวียนค่ะ ป้าเวียนเป็นช่างฝีมือทอ ในกลุ่มทำงานของครูรินที่เป็นช่างฝีมือเอกนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะของป้าเวียนคืองานของป้าเวียนจะเป๊ะแล้วก็ไม่มีที่ติและไม่ค่อยมีที่ผิดด้วยความที่ทอมานานนะคะ เก๋าในด้านนี้มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นผลงานของป้าเวียนที่ออกมาเป๊ะปังอลังการทุกผืนค่ะ เป็นงานทอแบบดั้งเดิมนะคะ ครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้ครูรินพาทุกคนค่ะมาชมผ้าซิ่นตีนจกนะคะ ซึ่ง เป็นการจกลายด้วยไหมนะคะ ยืนด้วยฝ้าย บริเวณสีแดงจะเป็นฝ้ายค่ะ แล้วก็บริเวณสีทองจะเป็นเส้นไหมนะคะ ซึ่งปกติเขาจะจกเก้าแถวใช่ไหมคะ ผืนนี้ป้าเวียน อาจกให้ เต็มเต็มที่มากๆเลย คือสั่งทำริ้วทั้งหมด สิบเอ็ด แถวด้วยกันค่ะ จนไปถึงข้างบนเนี่ยค่ะ สิบเอ็ด แถว เพราะฉะนั้นก็คือถ้า สิบเอ็ด แถวก็ใช้ได้ใช้เส้นไหมมากกว่าปกติอยู่แล้วนะคะ ทำให้งานดูละเอียดดูประณีตมากขึ้นค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ดูลักษณะของภายในก่อนนะ ผ้าตีนจกสุโขทัยเนี่ยลักษณะจะมีความยุ่งยุ่ง รับประกันว่าเป็นงานทำมือแท้จากขนเม่นล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทีนี้มาดูบริเวณหน้าผ้าค่ะ ถ้าฝีมือไม่เก๋าจริงนะคะ จะไม่ได้งานละเอียดแบบนี้และงานครบองค์ประกอบตั้งแต่นกคุ้มนกขับ นกหมู่มาถึงสร้อยสาซึ่งเป็นองค์ประกอบเดิมๆของจังหวัดสุโขทัยโดยแท้จริงค่ะ และ เล่นสีสันนะคะ เป็นแบบโบราณดั้งเดิมเลยค่ะ ซึ่งสีโบราณจริงๆจะใช้สีเขียวสีแดงตัดกัน นี่คืองานสีแบบดั้งเดิมที่อยากให้คุณได้สัมผัส อยากให้คุณได้เห็นนะคะ แล้วคุณจะหลงรักผ้าทอจังหวัดสุโขทัย เพราะว่า สวยยาวนาน ยี่สิบ ปี สีสวยดังเดิมค่ะ ลายนี้เป็นลายมนสิบหกค่ะ หนึ่งในเก้าลายโบราณนะคะ ลักษณะเป็นตระกูลลายใหญ่นะคะ เป็นลายกลมๆรีๆ จึงเรียกคำว่ามนนะคะ จึงเรียกว่ามน มนสิบหก เพราะฉะนั้นอาจเล่นริ้วสีทองกับสีแดงแล้วรับประกันว่านุ่งไปไหนก็เจิด นุ่งไปไหนก็เกิดสวยงามน่ามองค่ะ มีผืนเดียวเท่านั้น การันตีได้เลยว่าคุณได้งานดีที่สุดในราคาที่ยุติธรรมค่ะ ผืนนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นการจกทีละเส้นทีละแถวและทีละสีนะคะ ด้วยไหมแล้วก็แกมฝ้าย ซึ่งมาสุโขทัยงานดีๆแบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นโดยทั่วไปค่ะ คุณรินการันตีว่าคุณไม่ต้องมาเราก็คัดสรรให้คุณ แล้วอย่างดีที่สุดนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ในหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะคะ หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์